จุดเปลี่ยนของข่าวการหลบหนีของนักโทษชายชวลิตก็คือคลิปสองชิ้นที่ถูกอ้างว่าเป็นเนื้อหาที่เขาเป็นคนจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะยืนยันในความไม่ยุติธรรมที่ได้รับนะคะเนื้อหากล่าวพาดพิงกลุ่มบุคคลหลายส่วนที่เขาเชื่อได้ว่าทำให้เขาต้องกลายเป็นแพะในการรับผิดแทนคนอื่นค่ะบุคคลที่ถูกพาดพิงในคดีในคลิปของในแป้งเนี่ยพบว่ามีหลายส่วนนะคะมีทั้งอัยการบุคคลทั่วไปตำรวจและทหาร จากข้อมูลที่อ้างว่าคืนที่นายจรวดญาติของอัยการบอยถูกจับไปไม่มีใครรู้ว่าคนที่จับเป็นตำรวจ และอัยการได้มาร่วมวางแผนในการช่วยเหลือนายจรวดด้วยนะคะดิฉันคุยกับอัยการน้ำแท้มีบุญสล่างค่ะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาการสอบสวนและการดำเนินคดีสำนักงานอัยการสูงสุดว่ามันมีอะไรที่ผิดแปลกไปตั้งแต่เริ่มแรกหรือไม่อัยการน้ำแท้อธิบายโดยยกกรณีอื่นๆมาเทียบเคียงในคดียาเสพติดค่ะว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ตั้งใจจะกระทำทุจริตมักจะอาศัยช่องว่างจากการข่าวเมื่อทราบว่าใครจะขนยาเข้ามาก็จะไปจับตัวเอาไว้ค่ะแล้วก็จะเค้นหาว่ายาเสพติดอยู่ที่ไหนมีปริมาณเท่าไหร่ยาจะนำไปสู่การรีดเงินไม่มีการจับกุมพร้อมกับของกลางบันทึกนำส่งกับพนักงานสอบสวนนะคะซึ่งเมื่อพิจารณาการกล่าวหาการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนยาเสพติดภาคแปดก็เป็นเรื่องที่ตำรวจจะต้องเป็นผู้ดำเนินการตั้งกรรมการสอบเพื่อให้สังคมได้รับทราบข้อเท็จจริงในการปฏิบัติงานนำมาซึ่งความกระจ่างในการกล่าวพาดพิงการทำงานของตำรวจค่ะแต่คำพาดพิงของนายแป้งยังไปถึงอัยการสองคน คนหนึ่งคืออัยการบอยถูกกล่าวหาว่าร่วมกันวางแผนให้ไปชิงตัวนายจรวดโดยที่ไม่บอกกับนายแป้งว่าคนที่จับนายจรวดไปเป็นตำรวจและได้แจ้งเจ้าหน้าที่รัฐให้เข้ามาช่วยเหลือหรือเปล่านี่เป็นข้อสังเกตในเรื่องนี้นะคะ เขาควรจะวางบทบาทของตัวเองในฐานะที่เป็นญาติกันหรืออย่างไรอัยการน้ำแท้ชี้ว่าถ้าจะมองในมุมความเป็นญาติกันก็คงจะไม่ผิดที่จะประสานให้ผู้กว้างขวางเข้ามาช่วยเหลือญาติที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะต้นทางก็คือไม่ว่าใครก็ไม่ควรจะโดนอุ้มแต่ในการสอบสวนของคณะกรรมการอัยการก็ควรจะมีคำตอบว่าในวิถีปฏิบัติที่ควรจะทำอะไรคือวิธีที่ดีที่สุดต้องประสานไปยังตำรวจหรือไม่ค่ะ
รู้จักกันต้องตั้งตั้งกรรมการเนี่ยครับเขาต้องตั้งกรรมการขึ้นมาอย่างอัยการตั้งกรรมการสอบสวน พฤติกรรมของอัยการบอใบไม้เนี่ย
ค่ะ
ก็เขา พวกเดียวกันก็จะรู้ว่าเรื่องแบบนี้ควรทำอย่างไรเรื่องแบบนี้ควรทำอย่างไรถ้าคุณทำผิดแผกแตกต่างจากวิธีที่ที่ถูกที่ควรแล้วอธิบายไม่ได้เนี่ยว่ามันดีกว่าอย่างไรเนี่ย ก็ ก็ถือว่ามีและประกอบกับพยานหลักฐานอื่นเช่นมีพยานปากอื่นบอกว่า คุณรับผลประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็ก็ลงโทษทาง ภายในองค์กรได้ตั้งแต่การ ร้ายแรงสุดก็คือการไล่ออก
ค่ะ
แล้วถ้าพบเหตุการณ์ว่ามันมีการทุจริตด้วยในสำนวนก็ดำเนินคดี การที่อัยการ ไล่ออกและดำเนินคดีอาญา
คนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาเป็นอธิบดีอัยการภาคเก้าในเวลานั้นค่ะถูกกล่าวหาว่าไม่ได้ฟ้องผู้ต้องหาคนอื่นๆด้วยเหตุใดอัยการน้ำแท้มองว่าสำนวนมีผลอย่างมากนะคะเพราะการจะฟ้องมันฟ้องกันได้แค่ครั้งเดียวกฎหมายก็ป้องกันไม่ให้ใช้การฟ้องเป็นการกลั่นแกล้งประชาชนด้วย แล้วแป้งจะมีสิทธิ์อะไรในทางกฎหมายเพื่อที่จะรื้อฟื้นการพิจารณาคดีกับจำเลยคนอื่นๆที่ไม่ได้ถูกลงโทษหรือไม่อัยการน้ำแท้ชี้ว่ายังมีสิทธิ์ที่จะทำได้ตามกฎหมายปวิอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ
คนอื่นไม่ถูกดำเนินคดีถูกอัยการสั่งไม่ฟ้องไปหมด
ค่ะ
ก็ต้องใช้วิอาญามาตรา สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เขียนไว้ว่า ห้ามขึ้นคำว่าห้ามนะห้ามไม่ให้ทำการสอบสวนใหม่ยกเว้น ที่ห้ามเพราะอะไรครับเพราะถ้าสอบสวนเรื่อยๆแจ้งข้อหาเรื่อยๆมันเป็นการรังแกประชาชนไงเดี๋ยวก็จับเดี๋ยวก็สอบสวนเดี๋ยวก็จับเดี๋ยวก็สอบสวนเดี๋ยวก็ประกันตัวมันเป็นการรังแกเขาห้ามไม่ให้รังแกบ่อยๆพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
จะทำอะไรต้องยกเว้น มีพยานหลักฐาน ที่สำคัญ ที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด แต่ว่าจะสอบสวนจะเรียกเขามาแจ้งข้อหาจะดำเนินคดีกับเขาจะจับเขา จะต้องปรากฏว่าพยานหลักฐานที่คุณมีในมือในตอนนี้เป็นพยานหลักฐานที่หนักแน่นจะดำเนินคดีเขาได้
อืม
เพื่อให้ศาลลงโทษได้
ค่ะ ข้อเท็จจริงก็คือคดีนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีพระราชบัญญัติป้องกันการซ้อมทรมานค่ะซึ่งเป็นกฎหมายที่จะบังคับให้เจ้าหน้าที่ชุดกับจับกุมจะต้องติดตั้งกล้องขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันไม่ให้งานสอบสวนเป็นการทำลายพยานหลักฐานที่สำคัญหรือนำไปสู่การเรียกรับผลประโยชน์นะคะฉะนั้นกรณีของนักโทษชายชวลิตคืออีกหนึ่งบทเรียนของกระบวนการยุติธรรมด้วยหรือไม่ค่ะ
การจะได้ความจริงแปลว่าพยานหลักฐานมันต้องครบถ้วน
ค่ะ
ถ้าพยานหลักฐานมันสูญหายถูกทำลายหรือถูกบิดเบือนไปนะครับ ความจริงย่อมไม่ปรากฏเมื่อความจริงย่อมไม่ปรากฏความยุติธรรมมันไม่ปรากฏแน่นอน
อืม
นะครับอันนี้เป็นบทเรียนว่า นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องเท่านั้นเองที่ทำให้เราเห็นว่า ความจริงในพื้นที่ พยานหลักฐานต่างๆมันไม่ได้ถูกเก็บรวบรวมให้มันตรงตามความเป็นจริง
อืม
เพราะกระบวนการยุติธรรมบ้านเรามันไม่มีหน่วยงานอื่นลงไปร่วมตรวจสอบในการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดี
ค่ะ